โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SFIO แพร่พันธุ์ธุรกิจนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับพ็อปที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหวายนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ เดี๋ยวจะนำผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้สอยให้มัน ให้รู้ว่าใช้ยังไงนะครับ ครับ วันนี้ตามไปเลยครับ เราจะไปสอยก่อนเลย คือมะละกอครับ
ครับ
ตามมาครับ แล้วตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ต้นมะละกอนะครับ แต่ค่อนข้างสูงสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องช่วยก็คือ บันไดนะครับ เดี๋ยวและก็ แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้เป็นคนปีนครับ เดี๋ยวจะให้พี่แจ็คเป็นคนปีนกันแล้วกันนะครับ ผมจะให้กำลังใจอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
จัดเลยครับพี่
ครับผม เนื่องจากว่านะครับ วันนี้ผมเอาตัว ตะกร้อนะครับสำหรับสอยมะม่วงหรือสอยมะละกอเนี่ย ด้ามมันไม่ได้เอามายาวสุดนะครับ เรามียาวกว่านี้ ดังนั้นเลยจำเป็นต้องใช้บันไดครับ นานๆจะเจอต้นมะเอ่อเรียกว่าต้นมะละกอสูงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ สาธิตจริงเลยนะครับ ให้เห็นว่า สามารถที่จะ สอยได้นะครับ โอเค เออมีสองลูกพอดีนะฮะ
จะสอยทั้งสองไหมครับ
ครับ สอยทั้งสองครับ
และนี่คือการสอยมะละกอที่ตื่นเต้นที่สุด โอ้โห
โอ้
ร่วง
สอยได้ครับแต่หล่นเอาใหม่นะเทคเทคใหม่ถามว่าใส่ได้พอดีไหมนะฮะ
<laughs>
ใส่ได้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่กำลังสุกพอดีได้ที่เลยนะครับ นี่จะเอาใหม่นะครับโอ้โห
โอ้โห
ได้มาแล้ว
หลงเป๊ะเลย
มัน หนักมากครับนี่หนักมากนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้กล้องแพลนดูเลยนะครับ
อืม
นี่ กินได้เลยฮะลูกนี้สุกแล้ว
นะครับ บ้านใครที่มีมะละกอนะครับ ที่ หาไม้สอยไม่ได้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่จะช่วย ทุ่นแรงในการสอยมะละกอนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าลูกใหญ่ไปก็คงจะจะไม่รอดนะครับ เราก็ต้องใช้กำลัง
ก็ต้องเปลี่ยนใช้อ่าต้องเปลี่ยนใช้ ต้องบอกก่อนนะครับ ในกรณีที่อยู่สูงมาก ไม่แนะนำให้ปีนนะครับ ให้หาบันไดนะครับ มาเสริมเอานะครับ
ครับ
อ่าเพราะอันตรายครับผม
พี่แจ้งครับ วันนี้ไม่ได้มีแค่ไม้สอยใช่ไหมครับ
โอ้หลายอย่างนะฮะงานหวายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกอีกด้านหนึ่งนะฮะแต่ภารกิจการสอยยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราไปสอยมะม่วงกันต่อ
ผลิตภัณฑ์ ครับ ต้องสอยอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผม หลังจากที่เราไปสอยมะละกอแล้วนะครับมีอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่ต้องสอยเหมือนกันนั่นก็คือมะม่วงครับ
ครับ
และ
ซึ่ง
สิ่งนี้คือเกิดมาเพื่อมะม่วง
ครับ
นะครับ
เราจะเริ่มจากการสอยเตี้ยๆก่อนนะครับผมขอตะกร้ออันสั้นๆสักอันหนึ่งฮะอ่า ขอพรีเซนเตอร์สาวสวยนะครับ เออ
อ่าสอยเลยครับ
โอ้นะครับโอ้ลงตัวพอดีฮะ
โอ้โห ขนาดนี้ผมว่าเอามือเด็ดเอาเลยครับ
ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของผลไม้ที่เล็กกว่ามะม่วงนะฮะลูกชมพู่นะครับ หรืออะไรที่
พุทรา
พุทราอย่างเงี้ยได้นะครับจากผมทำภารกิจมะละกอแล้วนะฮะผมมีพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับในการสอยมะม่วงที่อยู่ที่สูงขึ้นนะครับเลือกเลยครับ เอาลูกเล็กก่อนก็ได้นะครับถือว่าความสูงของไม้นี่อยู่ประมาณสักเมตรกว่าๆแน่นอนครับผลิตภัณฑ์งานหวายเราไม่ใช่มีแค่ตะกร้อ
ครับผม
นะครับที่เราสาธิตของจริงนี่ก็อยากให้ชาวเมืองชาวสวนชาวสวนนี่ผมไม่ห่วงแต่ถ้าเกิดชาวเมืองที่แบบเพาะพันธุ์สวนไว้นะครับแล้วขาดอุปกรณ์ผมแนะนำฮะไม่ต้องไปใช้พลาสติก เอาหวายแท้ๆทำนะครับเอาหวายแท้ๆใช้ รับรองไม่ผิดหวังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่มาที่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะครับชื่อคุณลุงคลังยุพรมนะครับ ซึ่งคุณลุงเนี่ยวันนี้ก็ได้ ฝากผลิตภัณฑ์มาให้เราได้นำเสนอนะครับซึ่งก็มีหลากหลายมากนะครับได้แก่อะไรบ้างครับ คุณกิติเมธครับ
เอาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
นี่คือตะกร้านะครับ ที่ทำจากหวายล้วนๆเลย
ครับ
ไม่มีพลาสติก
อ่า
ไม่มีเลย
ไม่มี
ครับ
เป็นหวายแท้ๆคือยุคนี้มันมีหวายเทียมนะครับ
ครับ
นะฮะหวายแท้ๆสิ่งที่ยากที่สุดนะครับที่ผมเคยมีโอกาสได้ไปสังเกตการณ์ก็คือว่าการทำก้นหอย นะครับการทำก้นหอย
อืม
อ่าต้องมีการออกแบบ เครื่องมือเฉพาะในการดัด
ครับ
ดัดตัวหวายเพราะหวายนี่มีความเหนียวแล้วก็แข็งมากนะครับ สังเกตว่า ผลิต อย่างตะกร้านี้ตะกร้าใส่ผ้าเนี่ยจะค่อนข้างเนียบนะครับพยายามเก็บสอยแล้วก็ก้านทุกก้านนี้ก็คือหวายหมดเลย ครับ
แล้วแล้วหวายนี่คือเป็น เป็นวัตถุดิบที่ที่ทนทาน
ใช่ครับ
ครับ
คือนอกจากเชือกนะครับเชือกเส้นโตๆที่ผูกช้างเนี่ยนะครับ การคล้องช้างเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือใช้หวาย
ครับ
นะครับ แล้วก็หวายนี่มีบทบาทหลากหลายมากนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าพอบทลงโทษ
อือฮึ
อ่าเป็นโทษ เฆี่ยนด้วยหวายอ่าก็มีหวายเอาไว้ทำประโยชน์อย่างที่เราเห็นผูกช้างคล้องช้างก็ได้
ครับ ครับ
นะครับอ่ะจากตะกร้าใส่ผ้านะครับเรามาที่ อ่าถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรครับ ตัวนี้
ผ้าโตก
อ่าผาโตก
หรือผ้าข้าว
อ่าผาข้าวนะครับ ภาษาอีสานเรานะครับ
ครับ
อ่าก็นี้เป็นไซส์ไซส์ไซส์ที่ส่วนใหญ่ก็คืออ่าเวลาไปฉันเพล
ครับ
นะครับ หรือฉันเช้านะฮะนะครับ หรือบางคนนิยมทำไว้กินที่บ้านกับข้าวเหนียว
ใช่ครับ คือสมัยก่อนนี่เห็นอยู่
นะครับ
แต่ทุกวันนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อยเห็น
เริ่มไม่ค่อยเห็นนะครับ
ครับ ก็จะเห็นที่วัด
ใช่ แล้วแถวอีสานเราหายากนะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ที่ทำจะอยู่ทางภาคเหนือซะเยอะ
อืมครับ
นะครับ แต่ที่สกลนครมีนะครับอ่ามีที่นี่เลยแบรนด์คลังหวายเลยนะครับ ถัดมาอีกไซส์หนึ่งครับ นี่ได้เอามะม่วงจากสวนมะละกอจากสวนที่เราสอยกันเมื่อกี้นะครับ
ครับ
มามาไว้ที่พาเล็กตัวนี้
ครับ
นะครับก็ถือว่าถ้าใครสนใจนะครับ จะสั่งซื้อหรือสั่งทำได้นะครับอ่ะถัดมาครับผม คุณกิติเมธครับ ต่อไปเป็นอะไรครับ
อันนี้คง ตะกร้อ
อ่ะตะกร้อนะครับ
ก็สิ่งที่เราสาธิตไปเมื่อกี้นะครับแล้วทีนี้ตะกร้อจะมีอยู่สอง
ใช่
สองแบบก็คือ
ครับครับ
ที่เป็นแบบแบบห่างนะครับ
ครับ
แบบห่างตัวนี้จะใช้สำหรับผลไม้ที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ
ครับ
อย่างเช่นมะม่วงนะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับมะม่วงเลยนะครับ ส่วนแบบถี่นี้จะใช้ได้หลายหลายชนิดนะเพราะว่าจะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับอย่างเช่นมะปรางหรือว่าพุทราพวกนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าสิ่งที่แบรนด์นี้ทำจะเห็นว่าจะใช้ตะปูตอก
ครับ
นะครับ หมุดไปเลย จึงจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษใช้ได้นานนะครับนะฮะอันนี้ก็คืออย่างที่คุณกิติเมธบอกนะครับ ว่ามีความต่างกันยังไงนะครับ
ครับ
ต่อมาครับผมนอกจากตะกร้อแล้วเรามีตะกร้าที่
ครับผม
เอ่อจริงๆมีมากกว่านี้นะฮะแต่เราเรานำมาเสนอเพียงบางส่วนนะครับ
แค่แดน
อ่านี่คือตะกร้าเอ่อคุณลุงคุณป้านะครับอาจงอาจารย์นี่มาสั่งไว้เยอะมากนะครับ ถ้าพูดตรงมันเป็นทั้งตะกร้าปิกนิกก็ได้
ครับ
ตะกร้าไปวัดก็ได้ น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อย เนื่องจากว่า <laughs> ทั้งหมดวัสดุทั้งหมดเป็น
วาย
หวายนะครับสังเกตนะฮะนี่ผมผมต้องดูนะครับอู้หูหวายทั้งหมดเลยนะครับกลางด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งใสนะครับ สีนี่คือสีแท้ของหวาย
ครับ
ผมต้องบอกก่อนนะฮะบางคนไม่รู้ว่าหวายเนี่ย เราเอาสีมาแต้มหรือเปล่าไม่ใช่นะหวายเนี่ยพอเราเลือกมาเลือกเส้นที่จะมาตัดมาทำนะครับ เราทาเราทาแค่เคลือบเฉยๆยูริเทนเฉยๆนะครับงั้นสีออกเหลืองๆทองๆเนี่ยคือสีหวายของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ไปปิกนิกก็ได้ ไปตลาดก็ได้ หรือไปวัดก็ได้
ครับผม อันนี้
อีกไซส์อีกไซส์หนึ่ง
ผมว่า
อืม
ไม่ใช่แค่ลุงป้า
ครับ
วัยรุ่นก็ใช้
ใช่
ถือได้นะ
ครับใช่ครับ
อืม
อย่างนี้เหมาะไปไปป่าไปดงปิกนิกได้สบายๆเลยนะครับ
ครับ
อีกอันนึงฮะ อันนี้ผม คุณยายอยู่แถวบ้านนะครับวัยแปดสิบ ก็มีโอกาสได้สั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับ เป็นตะกร้าสำหรับใส่ อุปกรณ์ของเขาเรียกว่าหมากเคี้ยว อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของของคุณยายเขานะครับ วันนี้เราก็ได้เอาพวกงาน เอ่อเล็กน้อยนะครับใส่เป็นตัวอย่างนะครับพวกงานไม้ไผ่หรือสักครู่หนึ่งเราก็จะรู้ว่างานตัวนี้เป็นอะไรนะครับอ่านี่ฮะ
ครับ
นะครับความยากง่ายก็ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นทรงวงรี นะครับ ต้องบอกว่ายิ่งทำเล็กยิ่งยากนะครับหวายเนี่ยยิ่งเล็กยิ่งยากนะครับ อ่าขยับมาต่อฮะ เราเห็นตะกร้าแล้ว พิเศษสุดเลยครับคราวนี้ นะครับ งานฝีมือ
ครับ
หาได้ยากขึ้นนะครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ฝักพร้าหรือเปล่าครับ
อ่าฝักพร้าก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเรียกกันไม่เป็นก็เรียกว่าที่ใส่มีดก็ได้
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่า
ครับ
จะมีคนซื้อ
ครับ
แล้วราคาแต่ละชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ โอเค เราจะนำเสนอในรูปแบบของขายปลีกทั่วไปก่อนนะครับ
ครับ
ขายเป็นชิ้น ก็บอกว่าเนื่องจากเป็นงานฝีมือผ่านการทำงานเพียงแค่คนสองคน ไม่เหมือนงานเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะผลิตได้แต่ละสินค้าค่อนข้างใช้เวลานะครับ
ครับ
ถ้าใครหลายบอกว่าอยากจะสั่งเยอะๆ แล้วต้องการไวๆนี่ต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้
อืม
นะครับ ต้องให้เวลานะครับ งานหวายคนทำก็คนสกล ตัวหวายหรือวัตถุดิบก็มาจากสกล นะครับ ผมบอกกันนิดนึงว่า เอ๊ะผู้ชมทางบ้านจะบอกว่าหวายนี่หวายกินได้ไหม จริงๆแล้วเป็นหวายกินได้ครับ แต่ว่าหวายแต่ละพันธุ์นะก็จะมีข้อแตกต่าง อย่างตะกร้าใบนี้นะครับ เริ่มต้นที่พันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
โอเคครับ
อ่าต่อมานะฮะ นี่คือตะกร้านะครับ ตะกร้าสำหรับ ไปวัดนะครับ
ครับผม
ถ้าถามว่าใส่ สั่งใหญ่กว่านี้ได้ไหมนิดนึงได้ครับ ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็เริ่มที่พันสองเช่นกัน
อ๋อ
นะครับ
นี่คือพันสอง
ใช่ครับ
ครับผม
ส่วนตัวนี้นะครับ คุณพ่อบอกว่าถ้าขายพร้อมมีดเลยพร้อมพร้านี่นะฮะ
ครับ
ถูกมากนะครับ พิเศษเลยนะครับ รวมกันหกร้อยห้าสิบ นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เอามีดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะ
ครับ
จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ่า ซื้อพร้อมมีดดีกว่าคุ้มกว่านะครับ
ครับผม
นะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะราคาใกล้ๆกันนะครับ น่าจะถ้าถ้าด้ามมีดอันนึงเนี่ย สมมตินะฮะอันนึง ก็น่าจะประมาณสักสามร้อยไอ้หกร้อยนะครับ ถ้ามีตัวหนึ่ง สักครู่นะครับ อ่า อ่านี่นะฮะ แบบนี้นะครับขายพร้อมมีดเลยนะครับแต่ถ้าจะเอาแค่ปอกนะครับอ่าปอกตัวนี้อยู่ประมาณสักสองร้อยแปดสิบ
อ๋อ
นะนะครับ
ไม่แพง
ไม่แพง
ในลักษณะของงานฝีมือแบบนี้
นะครับตัวนี้ก็เนื่องจากไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะ
ครับผม
ก็อยู่ที่ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น พาแรงเล็กนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเช่นกัน
ครับผม
นะครับตัวใหญ่นี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะฮะอันนี้จะใส่สำรับได้เยอะ
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็ว่าไปนะฮะมาที่ตะกร้อครับ
อันนี้ก็หนึ่งพันสองร้อย บาท
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
มาที่ตะกร้อนะครับ ตะกร้อตัวนี้นะฮะ ราคานะครับณตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ความถี่ แล้วก็ขนาดนะครับแต่ที่ผมผมบอกราคาประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไซส์นี้นะฮะ ไม่แพงเลยครับไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับ อ่า ส่วนตัวด้ามยาวครับขอด้ามยาวหน่อยขอด้ามยาวหน่อยนะครับ ตัวด้ามยาวจะพิเศษนิดนึงเนื่องจากมีการต่อไว้นะครับถ้าใครซื้อไปนะครับแล้วรู้สึกว่ามันยาวไม่พอนะฮะก็สามารถ
ต่ออีก
ต่ออีกได้นะครับหรือสั่งเรามาก็ได้ครับแต่ก็อาจจะลำบากในการขนส่งหน่อยแต่เราก็จะมีหั่นเป็นท่อนไปนะครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้นะครับพร้อมพร้อมนี้เลยนะครับเนี่ยฮะรวมกันเลยนี่ นะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับคือได้อย่างนี้เลยนะได้ ได้แบบทาเดี๋ยวจะต้องทายูรีเทนนะครับเป็นสี
ครับ อันนี้คือยังไม่สมบูรณ์
อ่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็จะมีไอ้ตรงนี้จะต้องมีการ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นลักษณะ
ร้อย ถัก
ถักอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เรียบร้อยทายูรีเทนก็จะเป็นสีนี้นะครับ
ครับ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับถ้าหากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อยากให้ทำกระเช้า นะครับกระเช้า
ครับ
หวายเพื่อใส่ของขวัญปีใหม่หรือของเยี่ยมญาติก็ตามนี่นะครับสามารถลองเอาแบบนะครับส่งมาให้เราดูได้นะครับ
ครับ
บางทีเราสามารถทำตามแบบได้นะครับที่สำคัญแบรนด์คลังหวายเน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแข็งแรงทนทานใช้ได้ไม่ต่ำกว่า
ครับผม
ห้าถึงสิบ ปี
ครับ
นะครับนี่คือจุดเด่นของ product นี้นะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดนี้ก็
มีแค่เฉพาะตัวคลังหวาย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ตัวงานหวายวันนี้เฉพาะแบรนด์คลังหวายแบรนด์เดียวครับผม
ครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ SFIO แพร่พันธุ์ธุรกิจ วันนี้เรานำ อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหวายนะครับ จากคลังหวายนะครับ
ครับ
มาแพร่พันธุ์
หากท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามา สอบถามในเพจได้นะครับรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ที่จะโชว์ข้างล่างนะครับ
ครับ
ให้ท่านได้ซักถาม
ครับ
พูดคุยราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็
ก็ สำหรับ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามว่ามีธุรกิจอะไรที่จะให้เราแพร่พันธุ์
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ